ไอ้หลงเรียกเขาด้วยนะ
ครับรู้สึกว่า จะติดนกแล้ว ไม่ทราบว่านกอะไรครับ อันนี้ทดสอบพะเนียดนะครับ ต่อชมพูสวนสองทาง เดี๋ยวเราจะสอยลงมาดูนะครับ ว่านกอะไรติดนะครับ น่าจะเป็นนกกระจิบ ไม่ใช่ชมพูสวนนะครับ อันนี้ติดทิ้งสองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู กันใกล้ๆอีกทีนึง นะครับเห็นแล้วสองตัว เป็นนกกระจิบบ้าน อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ทดลองพะเนียด ทดลองพะเนียดต่อนกนะครับ นะครับ ต่อพะเนียดชมพูสวนสองทางนะครับแบบง่ายๆ ซึ่งลุงหนุ่มเคยทำแล้วรอบหนึ่ง นะครับ อันนี้มาทดสอบอันนี้จะเป็นใบใหญ่กว่าเก่าหน่อยหนึ่ง นะครับลองมาทดสอบกลไก ที่เราติดตั้งนะครับ ตัวนี้ถ้าออกขายจะขายสี่ร้อยรวมส่งนะครับ กรงเป็นกรงตลาด เราเอามาประกอบกลไกใส่นะครับ นี่นะครับ ติดทีเดียวสองตัวก็หมายถึงว่า กลไกทำงานได้ดีนะครับ ลั่นทีละแถบ นะครับ นี่เราลองมาใส่ นกแล้วก็ขึ้นต่อ เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็ จะปล่อยเข้าไปไม่ใช่ชมพูสวนก็ไม่เลี้ยงไว้นะครับ นี่จะเป็นนกกระจิบบ้าน นะครับตัวก็ ใกล้เคียงกับชมพูสวนนะครับ สำหรับทรงนี้ ก็จะเป็นใบใหญ่ กว้างเจ็ดนิ้ว สูงเก้านิ้วนะครับ ก็คือกรงท้องตลาดนะครับเรามาแปลงใส่ กลไก ไว้ต่อชมพูสวนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะปล่อยเข้าไปนะครับ